สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ คลิปนี้ครับผม วันนี้ลูกค้ามาดูรถครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยครับ จากชลบุรีครับผม
รถสิบสองล้อ
นี่ครับ
จะไปติดเคนะ
ลูกค้าจบคันนี้ไปนะครับ ราคาไม่ถึงล้านครับ ราคาเล่าๆเลย นี่นะ เกียร์ออโต้ครับ
ย้ายเนี่ยพวกรีเบตเม็ดเนี้ยอ่ะ
นี่
โอ้ยาว
เอ๊ะคันนี้มาใหม่ๆเลยเนี่ย คันนี้รู้สึกว่ามาใหม่นะครับ มาใหม่เลยคันนี้นะ เอส เจ็ดร้อย ครับ หัวแคป คันนี้นี่รู้สึกว่าใหม่รู้สึกว่าไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย นี่ไงญี่ญี่ปุ่นแท้เลยเนี่ย เห็นไหม ญี่ปุ่นแท้เลยคันนี้
แปดเมตรหกสิบ อ่าแล้วตอนนี้เว้น
แปดเมตรหกสิบเนี่ยนี่เก้าเมตรสิบเอ็ดเมตรสิบสองเมตรพอดีเฮีย
นี่ครับ
ยันต้นเลยนะยันยันไปคัดตีหน้า
เกียร์ AMT ครับ สิบสองสปีด
อ่า
ไป
เลยไงออโต้
เฮียเว้นเว้นเคนกี่เมตร
ก็เมตรแค่ซ่อมได้ครับ
เครื่องก็ Hino อี สิบสาม ซี ครับ
อ่า
อันนี้ก็
อย่าเลย
ทางร้านพาลูกค้าไปลองมาแล้วครับ
ตอนแรกยิงตอนแรกมันลำบาก
อืมอันนี้รู้แล้ว
ถุงลม
ก็คือตกลงเว้นหนึ่งเมตรเดี๋ยวจะลงที่สัญญาด้วยไง
ครับ ครับคันนี้สวยยิงตาย
จะได้รู้ นี่ไม่ต้องยิงทรายแล้วก็
เก่าแต่
คุยคุยคุยกับยิงทรายเปล่าเฮีย
ไม่ได้คุยไม่ได้ยิง
คือเก็บสีดำให้ใช่ไหม
ขัดกันใช่ใช่เก็บให้สวยหน่อย
อ๋อ อ่าอ่า
อืม สภาพก็สวยนะ
เคาะเคาะไอ้ขี้สนิมออกให้หมดแค่นั้นแหละครับไม่ได้คิดมาก
อ่าแล้วก็ทาสี เนี่ย
เดี๋ยวมันจะลาม
อืม
เคาะแต่ด้านบนนะนะ
อ๋อเดี๋ยวช้างสี่เขาเคาะแล้วเขาปัดให้
เนี่ยดูรีวิวคนนี้คนเดียวนะ
อ๋อ
เลยมา
อ๋อไอโก้เปิดให้ดูทุกเย็นเลยช่าง
อืม
อ๋ออ๋อ
โก้อะ เฮียต้องนี่หน่อย
เออเออเออ
ต้องกันชนเนี่ย
อ่าใช่ที่กระทำ
อันนี้เป็นแท่นถุงลมนะครับ
เองด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ดิพี่ครับดิ
คันนี้ก็คัสซีสวยนะ ถือว่าสวย มีแค่สนิมกิน สนิมกินตรงผิวนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ มันกินแค่ผิวครับ มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ลงลึก อันนี้ดีคือว่าเรา มันจะเป็นสภาพที่ว่ามาจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะครับ เราจะสามารถเห็นว่าเนื้อ เนื้อมาเป็นยังไงเนาะ ถือว่าดีครับ แบบนี้
นะ เออแต่นี่ซ่อมให้ แต่เนี้ยว่าพี่อาบน้ำเลยไหม ถ้าอาบน้ำก็สวย
พอได้เปลี่ยนใหม่เลย
มันรถใหม่เลยนะอ่าใช่
ก็ใหม่เลยไงพี่
ก็ทำเนี่ย
จะมาแล้วเนี่ยมันอย่างเงี้ย
เพราะว่ารถมันไม่พุ่งนะ
ว่าใช่
รถมันไม่พุ่งมีของแต่งให้เอหน่อยไหม
ขอเคืองดี
ไอ้นี่มันมาทำงี้ดิพี่
ขอซีงดีอยู่
ไอเนี่ยเท่านั้นเดี๋ยวเขาปัดปัดแล้วก็ทำสี
อันนี้ โอ้นี่ได้ retarder ด้วยนะครับ
ใช่นี่เดี๋ยวเขาทำสีให้เพราะมันเป็นสีขาวอยู่แล้ว
ได้ retard ด้วย ปกตินี่ถ้าเป็น เอ เอ็ม ที คันอื่นนี่รู้สึกว่าตัว retard ไม่ค่อยมี
นี่เราทำสีอยู่แล้วเนี่ยทำสีขาวให้
อันนี้คือ อันนี้ดีมากเลย มี retard มี retard มาด้วยครับ แล้วก็ปีเกียร์ออโต้ด้วย
ถ้าถ้าเป็นเลทก็แพงนะ
แพงหรอกทำสี นี่มีต้องช่างดู
อ๋องั้นเดี๋ยวก็คุยเลยอ่ะ
พี่
แล้วเมื่อ
โอ้ดูเพากลางก็ดิ
ทำสีเลย แล้วเมื่อกี้พี่เอ่อต่อเขายังไงอ่ะผมไม่
เพากลางอันนี้โอ้โหอันเบ้อเร่อเลยนะ
เขาลดให้ไม่ได้ต่อ
เข้าใจพี่ ไม่ต่อเขาลดให้ แปดสิบแปดแล้วล่ะ
แต่แต่ลดเหลือเหลืออะไร
เพากลางอันใหญ่มากทุกคน ดูดิ
แปดห้า
สองเพานะครับ
ทำสีประมาณประมาณสี่หมื่นอ่ะ
นี่ฮะ
แต่พี่ถ้าไม่ลดอ่ะ แปดสิบแปดใช่ไหม ก็ทำสีด้วยเออพี่ไป
นี่ครับผม
เออ ไปผมบอกใหม่ได้ หรือไม่งั้นเพิ่มเพิ่มไม่ต้องลดเพิ่มเพิ่มยังไง
อันนี้ก็
ได้เพราะ
เดิมๆจากญี่ปุ่นเลย เดิมนี่น่าจะเป็นตู้
เรียกเลยต้องคุยให้ชัดเจนว่า
เรียกเขามาใหม่ไหม
เออเว้นเว้นเว้นเกณฑ์หนึ่งเมตรหนึ่ง
นี่ฮะ
มันจะต้องลงที่สัญญาไงแล้วเขียนแบบ แล้วยาผมว่าลุงเป็นเบอร์นี้นะสองสี่ห้านะ เฮ้ยนี่มันสองสี่ห้าพี่
สองสี่ห้า
อ่าสองสี่ห้า
นี่ครับ สายยางเขาก็นี่ขนาดสองสี่ห้าทับแปดสิบ
เพราะว่าเดี๋ยวลงที่สัญญาต้อง
ขออภัยสองสี่ห้าทับเจ็ดสิบอาร์
ท้ายลอกมีสะพานแล้วก็มีเครน
สิบเก้าจุดห้านะครับผม นี่คือสายยางเขาที่ว่าเดิมๆมาจากญี่ปุ่นนะครับ ดูภายในกัน ภายในคันนี้
ยางใหญ่อันนี้ มันก็มันจะมีสองสี่ห้า
คันนี้ถือว่ามาสมบูรณ์นะมาได้สามคัน
มี ไม่มีไม่มีมีคันนั้นคันเดียวคันเดียวแล้วสองห้าเนี่ย
โอ้เลี่ยมอยู่ข้างใน ไม่เท่าไหร่คันนี้ ไม่สี่แสน สี่แสนสี่นะครับ โหเบาะเบิกก็ถือว่ายังดีนะเบาะ ได้พม่านะครับวันนี้โอ้สดจัดอะ เพดานครับผมโอ้ยอะไรเนี่ยจอปะ จออีกโอ้ อย่างเหมาะคันนี้สเปคคือโคตรดีครับเพดานนี่โหกิ๊บเลยนะ เบาะหลังครับ ม่านหลังโอ้โห สุดยอดมาก คันนี้ได้ไปไม่ถึงล้านครับผม ก็ลูกค้าตกลงละ
ไม่ที่เหลือรถแปดสิบห้าใช่ไหม
คันนี้นี่ถือว่าเป็นคัสซีญี่ปุ่นคันแรกที่ผม เอ่อสามารถนำพามาขายได้นะ <laughs> นำพามาจบได้ คันแรกเลยคันนี้ คันแรกนี่ก็จะเป็นเอ่ออย่างที่เห็นนะ คือคันนั้นนี่เป็นรถดำนะครับรถดำมือสองบ้านเรา คันนั้นนี่สีเทาลอมโบนะครับไปอยู่มหาสารคาม โอ้สวยจัด หล่อๆครับผมคัสซีก็ดีครับหัวก็ดีเครื่องเครื่องก็ถือโอเค
แปดสิบแปด
คันนี้นี่น่าจะยังว่างอยู่เนาะ สีมาสวยคันนี้ โหสีสีถือว่ามาสวยเลยคันนี้ มันเป็นสีอะไรสีดำ ออกสีดำกากๆหรือเปล่า คล้ายๆกากนะครับ อันนี้นี่โอ้โหเป็นคัสซีส้มหมดเลยทุกคน
คือ
คัสซีส้มครับเกียร์ธรรมดานี้เกียร์ธรรมดาเจ็ด speed มาพร้อม retarder เครื่อง Hino อี สิบสาม ซี ตัวนี้นี่ส่วนใหญ่แรงม้าอยู่ที่ประมาณสามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับเอ้ยเดี๋ยว อันนี้หม้อต้ม อี จี อาร์ เหลี่ยม เดี๋ยวนะอันนี้เป็นหัวตัวใหม่ปะ เป็นหัวชมไหนวะหน้าปักเลย อี จี อาร์ เหลี่ยมเนี่ย อ่ะตัวใหม่ซะด้วยเนี่ยตัวใหม่นะทุกคนคันนี้ ตัวใหม่เลย หน้าปัดตัวใหม่เลยครับอย่างที่เห็นเนาะ อี จี อาร์ เหลี่ยม เนี่ยดูดิ ตัวใหม่เลยเนี่ย
เพราะว่าตรงเนี้ย
เกียร์ธรรมดาเจ็ด speed คัสซีก็ตามสภาพครับผมประมาณนี้ ดูเอาครับ
ได้ไหมพี่ อ่าปั่นแล้วทาสีแล้วสนิมนะได้ไหม
แหนบหน้าครับถุงลมหลัง
ให้แล้วก็ทาสี
ตัวใหม่เลย
อ่าเพราะว่าที่พี่บอกว่าไอ้ที่คุยนึกว่าทำสีทำสีให้ทำพ่นสีให้ อ่าก็คือข้างบนนี่ปั่นให้แล้วก็ทาทาสีให้
นี่ครับ
แล้วแล้วก็ทำสีหัวให้คือแปดสิบแปด
สวยเลย
เพราะมีคราบสีบอลถูกไหมถ่ายมันเครื่องอะไรให้แล้วก็ต้องสี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ขอบคุณลูกค้าไปอย่างสูงนะครับ ที่ ชอบใจนะครับ แล้วก็จบไปเร็วดี ร้านเฮียงเจริญยนต์นะครับผม นครปฐม
ให้
ก็ถ้าชอบพวกอะไรไงถ้าถ้าเกิดมองหานะครับมองหาพวก
อ่าใช่ใช่ไอ้พวกเนี้ย
ซีรีส์เจ็ดกิก้านะครับก็ลองทักมาดูได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมฉีดน้ำ เครื่องอัดฉีดล้างให้
ติดต่อง่ายๆครับเบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับ
เพราะว่า อันนี้มันต้องตัดออกแล้วอันนี้ต้องตัดออกเลาะต้องเลาะอยู่แล้วไอ้เนี่ยเลาะออก
โอ้โห โอเคทุกคน ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ตัดก้นนะ